สวัสดีครับ มาพบกับรายการวิชาคนอยู่กับผมณรงค์วิทย์ แสนทองครับ โอกาสขององค์กรยุคใหม่ แต่อาจจะเป็นภัยคุกคามขององค์กรยุคเก่าสำหรับการบริหารคน หรือระบบการบริหารงาน HR ในองค์กรสมัยใหม่นะครับ ก็ช่วงนี้ผมกำลังเขียนหนังสือเรื่องการบริหารคนยุค Meta นะครับ ก็คือย่อมาจาก Metaverse ก็ได้ไอเดียหลาย ๆ อย่างในระหว่างที่เขียนหนังสือเล่มนี้ ก็เลยอยากจะมาแชร์แบ่งปันมุมมองแนวคิดที่มีต่อการบริหารคนในปัจจุบัน แล้วก็อนาคตอันใกล้นี้นะครับ ก็เลยคิดขึ้นมาว่า แต่ก่อนเนี่ยองค์กรเล็ก ๆ อย่างเช่นองค์กร SME องค์กรเถ้าแก่เจ้าของคนเดียว มักจะเสียเปรียบเรื่องการบริหารคนเมื่อเทียบกับองค์กรใหญ่ที่มีระบบการบริหารงาน HR ที่เป็นมาตรฐานนะเป็นแบบที่สากลเขาทำกันจ้างที่ปรึกษามาวางระบบให้ แต่บริษัทเถ้าแก่บริษัท SME บริษัทครอบครัวก็บริหารกันเองตามอะไรนะตามสภาพความเป็นอยู่ หรือคิดเอาเองว่าต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ นั่นคือยุคในอดีตซึ่งมันกำลังจะผ่านไปแล้ว และโอกาสที่องค์กรขนาดเล็กจะพัฒนาเรื่องการบริหารคนให้เทียบเท่า หรือตามทันองค์กรขนาดใหญ่ก็คงเป็นเรื่องที่ยากมาก เพราะต้องใช้การลงทุนการลงแรงเยอะมากในสมัยก่อน จะวางระบบทีก็ต้องเสียตังค์จ้างที่ปรึกษาเป็นล้านๆนะครับ จะทำอะไรเนี่ยเสียเงินหมดครับทีนี้อยากจะบอกว่าตอนนี้เป็นเวลาและโอกาสจังหวะที่ดีสำหรับธุรกิจ SME หรือธุรกิจขนาดเล็กทำไมถึงพูดแบบนี้ครับ เพราะช่วงนี้มันถึงจุดทางตันหรือจุดเปลี่ยนของงาน HR จากที่เคยใช้กันมานาน แล้วเปลี่ยนค่อนข้างรุนแรงนะครับ ไม่ได้ค่อยๆเปลี่ยน ตอนนี้คือเปลี่ยนไปรุนแรง พูดง่ายๆว่าถ้าเป็นเกมก็เหมือนกับมาเซตศูนย์กันใหม่ ก็คือมาเริ่มต้นกันใหม่ งาน HR ยุคใหม่นี่ของเก่านี่แทบจะใช้ไม่ได้เยอะมากเลยครับ พูดง่ายๆว่าองค์กรใหญ่องค์กรเล็กตอนนี้ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบซึ่งกันและกันแล้ว ขึ้นอยู่กับว่าใครจะสามารถที่จะใช้โอกาส ใครสามารถที่จะปรับตัวเรียนรู้แล้วก็สร้างระบบการบริหารคนให้ตอบโจทย์ของโลกยุคใหม่ คนทำงานยุคใหม่ได้ก่อนกัน ก็ไม่แน่นะครับ องค์กรธุรกิจเล็กๆ ที่เป็น Startup เจ้าของคนเดียว SME เล็กๆ ที่เป็นคนรุ่นใหม่เริ่มทำมาเนี่ย เราจะเห็นว่าเขาสามารถที่จะออกแบบการบริหารงาน HR ซึ่งแตกต่างจาก การบริหารงาน HR ขององค์กรใหญ่ๆที่เคยทำมา แล้วก็ปรากฏว่าได้ใจคนทำงานมากเพราะเขาคือคนรุ่นใหม่เขาเข้าใจว่าอะไรคือคนรุ่นใหม่ชอบอะไรคือคนรุ่นใหม่ไม่ชอบ เราจะเห็นเอาง่ายๆตอนนี้เป็นพวกร้านอาหารซะส่วนใหญ่นะครับที่คนรุ่นใหม่นะการศึกษาดีทำงานอะไรมาเนี่ยแล้วก็มาเปิดธุรกิจของตัวเองจากเล็กๆโอ้โหเติบโตขยายใหญ่มากแล้วก็เป็นธุรกิจที่โดนใจทั้งลูกค้าโดนใจทั้งคนทำงานนะครับ เลยอยากจะให้ เป็นกำลังใจให้กับธุรกิจเล็กๆต่อไปไม่ต้องน้อยใจแล้วว่าเอ้ยเราองค์กรเล็กจ้างใครไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ ตอนนี้คือการลงทุนในเรื่องการพัฒนาคนก็ เรียกว่าต้นทุนต่ำลง หลายครั้งไม่ต้องจ้างที่ปรึกษาแล้วเดี๋ยวนี้โลกออนไลน์เนี่ยมีทุกอย่างให้คุณได้เรียนรู้ได้นำมาปรับใช้นะครับและอย่างที่บอกบางเรื่องอย่าไปยึดติดกับ ความสำเร็จในอดีตเอ้ยองค์กรนั้นเคยทำมาสำเร็จแบบนี้ไม่ต้องเลยครับเริ่มต้นใหม่จากองค์กรเราเนี่ยถ้าเราอยากประสบความสำเร็จในการบริหารคน เราควรบริหารคนรุ่นใหม่อย่างไรนะครับ ถ้าเราเป็นคนรุ่นใหม่ด้วยยิ่งง่ายเลยนะครับก็คิดแบบที่เรารู้สึกคิดแบบที่เราอยากเป็นนี่แหละ คนทำงานคนอื่นก็คงไม่ต่างจากเรา ถ้าเราเป็นคนที่อาจจะไม่ได้ใหม่มากแต่เป็นเจ้าของธุรกิจอาจจะต้องลองดูซิว่า เราเข้าใจคนรุ่นใหม่มากน้อยแค่ไหนถ้าเราไม่เข้าใจทางลัดง่ายก็คือ ก็ ถามคนรุ่นใหม่หรือไม่ก็จ้างคนรุ่นใหม่มาช่วยบริหารคนให้เราเลยครับ ไม่ใช่ว่าเรารุ่นเก่า แล้วเราก็มีฝ่าย HR หรือฝ่ายบุคคลก็เก่าๆพอกับเราเลยคุยกับเรารู้เรื่องแต่คุยกับคนรุ่นใหม่ไม่รู้เรื่อง เราอาจจะต้องยอมที่จะ จ้างเด็กรุ่นใหม่ มาบริหารคนให้กับเราเพราะว่าเขาจะเข้าใจคนรุ่นใหม่ได้มากกว่าเรานะครับ ส่วน การที่จะพัฒนาเดี๋ยวนี้มัน ไม่ต้องใช้เวลาเยอะเรื่องบางเรื่องเราสามารถได้ ร่นระยะเวลาทำไปได้เลยบางองค์กรใช้เวลา5ปี10ปีในการเซตระบบพัฒนาระบบหนึ่งขึ้นมา แต่องค์กรขนาดเล็กเนี่ยด้วยไซส์ขององค์กรบ้างด้วยโลกที่มันเปลี่ยนไปบ้าง การทำทุกอย่างเนี่ยสามารถทำให้มันเร็วขึ้น shortcut ได้มากขึ้นเรียนลัดได้มากขึ้นนะครับ อย่างเช่นบางองค์กรกว่าจะสร้างวัฒนธรรมองค์กรได้ก็ต้องไปเปลี่ยนวัฒนธรรมองค์กรเก่าซึ่งอยู่มา 10-20 ปีก็กินเวลาไปแล้ว5ปีกว่าจะเปลี่ยนไอ้ละลายของเก่าได้นะครับ แต่องค์กรยุคใหม่เนี่ยเริ่มต้นจากคน3คน5คนเนี่ยแทบจะสร้างวัฒนธรรมองค์กรวันนี้พรุ่งนี้เดือนหน้าก็เป็นวัฒนธรรมองค์กรได้แล้วไม่ใช่เรื่องยากอะไรเลยนะครับ ทีนี้ก็มาพูดถึงในแง่ขององค์กรยุคเก่าบ้างอันนี้ ต่อให้เราเดินนำหน้าเข้ามาแต่วันนี้ ถ้าเรายูเทิร์นช้าเนี่ย เราก็ล้าหลังได้เหมือนกันองค์กรใหญ่นะครับเพราะตอนนี้มันถึงจุดยูเทิร์นที่งาน HR จะต้องแทบจะ เขาเรียกว่าเปลี่ยนไปหน้ามือเป็นหลังมือหรืออาจจะเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นคือเส้นตรงที่วิ่งมานำหน้าคนอื่นมาเนี่ยถ้ายูเทิร์นช้านี่ก็เสร็จเลยนะครับ คือบางทีก็เลยไป1ยูเทิร์นแล้วยังคิดช้าทำช้า กว่าจะยูเทิร์นอีกรอบเหมือนขับรถบนอะไรนะ ถนนมอเตอร์เวย์ถนนทางด่วนที่ยูเทิร์นไกลมากพลาดไป1ยูเทิร์นนี่จบเลยนะครับ เช่นองค์กรใหญ่อาจจะมีอะไรนะมีข้อจำกัดเยอะกฎระเบียบบริษัทในเครือมีโอ้โหกว่าจะ เขาเรียกว่าเคลื่อนไหวปรับตัวทิ้งอืดอาดยืดยาดนะครับ ดังนั้นองค์กรใหญ่ผมคิดว่าคงต้องเพิ่ม speed ในการเปลี่ยนแปลงไม่ใช่เปลี่ยนแปลงแบบ เดิมที่เคยมี คือถ้าอะไรที่จำเป็นต้องเปลี่ยนควรจะเปลี่ยนเลยครับไม่งั้นเราก็จะสู้องค์กรเล็กๆองค์กรยุคใหม่ที่เขามี5คน10คน100คน200คนเนี่ยเขาเปลี่ยนปุ๊บปั๊บวัน2วันเขาก็ไปต่อได้แล้ว แต่เรานี่เหมือนรถ10ล้อรถพ่วงอะครับกว่าจะยูเทิร์นได้นี่โอ้โห ต้องถอยหน้าถอยหลังหลายรอบ ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าองค์กรใหญ่เนี่ยน่าจะต้องออกสตาร์ทก่อนคนอื่นเพราะเราใช้เวลานานและอีกอย่างนึงอาจจะต้องเปลี่ยน วิธีการรูปแบบในการทำงานเช่นเรามีบริษัทในเครือเยอะบางทีก็โอ้โหกว่าจะรอ เครือเปลี่ยนก็นานมากธุรกิจอาจจะเจ๊งไปแล้ว อาจจะเปลี่ยนใหม่เลยก็ได้ องค์กรไหนธุรกิจไหนเครือไหนไปก่อนทำก่อนเลยไม่ต้องรอแม่ก็ได้หรือแม่ไม่ต้องเป็นตัวถ่วงให้กับบริษัทลูกก็ได้ครับ เพราะบางทีบริษัทลูกนำหน้าไปปุ๊บลูกอาจจะเป็นโมเดลให้แม่เลยก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนจากแม่ไปหาลูกเสมอ อันนี้ก็ เป็น ส่วนหนึ่งที่ผมกำลังเขียนหนังสือเรื่องนี้อยู่แล้วก็ ก็ได้ไอเดียขึ้นมาว่าน่าจะมาแชร์เรื่องนี้ในระหว่างที่เขียนหนังสือเล่มนี้ให้กับธุรกิจ SME ธุรกิจ Startup นะครับ อย่างที่บอกว่าอยากให้กำลังใจว่าตอนนี้ มันถึงจุดเปลี่ยนที่ HR จะเริ่มต้นกันใหม่ทั้งหมดไม่ว่าองค์กรเก่าองค์กรใหม่ องค์กรไหนที่เริ่มต้นก่อนเรียนรู้ก่อนปรับตัวก่อนทำก่อนก็ได้เปรียบแน่นอนครับ ก็ฝากไว้เผื่อ มีประโยชน์บ้างครับขอบคุณครับสำหรับการติดตามสวัสดีครับ